อ่าสวัสดีนะครับนิสิตทุกคน ผมอาจารย์ดร Monchai K.Chekai นะครับเป็นผู้ประสานงานรายวิชาความน่าจะเป็นและสถิตินะครับ สองสามศูนย์หนึ่ง สองแปดหก นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเรา ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนนะครับผู้สอนนะครับรายวิชา ความน่าจะเป็นและสถิติทั้งหมดนะครับเพื่อมาชี้แจงนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับของรายวิชานี้นะครับอย่างที่นิสิตทราบกันแล้วว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ไม่ปกติของประเทศเราตอนนี้นะครับทำให้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในทุกรายวิชานะครับสำหรับรายวิชาของเรานั้นจะมีการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบไหนอย่างไรเนี่ยขออนุญาตพูดให้นิสิตฟังในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอ share screen ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาหรือยังเอ่ยเอามาแล้วนะครับ ก็สำหรับการจัดการเรียนการสอนในคอร์สนี้นะครับที่เป็นออนไลน์เนี่ยเราจะใช้ Blackboard นะครับเป็นสื่อกลางนะครับนิสิตทุกคนที่ลงทะเบียนรายวิชานี้เนี่ยก็จะมีชื่ออยู่ใน Blackboard เรียบร้อยแล้วนะครับถ้านิสิตไม่สามารถเข้า Blackboard ได้ให้รีบติดต่อผู้สอนโดยด่วนนะครับ หลังจากที่นิสิตเข้าล็อกอินเข้า Blackboard ของตัวเองแล้วที่จะเจอคอร์ส สองสามศูนย์หนึ่ง สองแปดหก ความน่าจะเป็นและสถิตินะครับ PopStat ให้นิสิตกดคลิกเข้าไปนะครับหลังจากนิสิตคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับนิสิตก็จะได้หน้าตาหน้าจอที่เป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้นิสิตนะครับ อลองคลิกที่ Content ดูนะครับ สำหรับคลิปแล้วก็เอกสารทั้งหมดของรายวิชานะครับจะถูกโพสต์อยู่ที่ Content นะครับนิสิตคลิกที่ Content ก่อนนะครับเสร็จแล้วนิสิตก็จะเจอตรงนี้นะครับสำคัญมากๆประกาศการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับขอให้คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับที่จะเจอ สองแปดหก covid announcement dot pdf นะครับลองกดเข้าไปดูนะครับตรงนี้คือรายละเอียดของการจัดการการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประกาศนะครับย่อหน้าแรกเนี่ยผมเขียนเอาไว้ว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ไม่ปกตินะครับเรื่องการระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จุฬาก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับล่าสุดเป็นฉบับที่สามวันนี้นะครับลงวันที่สิบหกมีนาคมว่าให้หยุดการเรียนการสอน นะครับบรรยายและปฏิบัติการในชั้นเรียนนะครับเปลี่ยนเรียนแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับการปรับเปลี่ยนของเราเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนดังนี้นะครับของรายวิชานี้หนึ่งคือเราจะทำการงดการเรียนการสอนแบบบรรยายและปฏิบัติการในห้องเรียนนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคมเป็นต้นไปนั่นหมายความว่านิสิตไม่ต้องมาเรียนในชั้นเรียนไม่ต้องเดินทางมามหาวิทยาลัยแล้วนะครับ การเรียนการสอนจะเป็นแบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับสองนิสิตต้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์นะครับตารางเรียนที่แนะนำเพิ่มเติมท้ายประกาศนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตารางเรียนกันนะครับแล้วก็ ใน ในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยจะเป็นการศึกษาคลิปวิดีโอนะครับที่ผู้สอนได้จัดทำนะครับถ้านิสิตมีปัญหาดูวิดีโอไม่ได้หรือว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงช่องทางออนไลน์ไม่ได้เนี่ยให้รีบติดต่อผู้สอนด้วยด่วนก่อนนะครับเพื่อที่เราจะพยายามหาทางแก้ปัญหาให้กับนิสิตนะครับ ต่อไปวิธีการวัดผลนะครับใน syllabus เนี่ยเราประกาศเอาไว้ว่าเราจะมีการจัดสอบปลายภาคนะครับทั้งบรรยายและปฏิบัติการนะครับ เรายังคงจัดการจัดสอบปลายภาคทั้งบรรยายและปฏิบัติการอยู่นะครับแต่ว่ารูปแบบการสอบเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับให้นิสิตดูที่หัวข้อแรกก่อนนะครับเราบอกว่าการจัดสอบปลายภาค แบบบรรยายนะครับร้อยละสี่สิบของคะแนนทั้งหมดนะครับเราจะเปลี่ยนรูปแบบการสอบเป็นแบบการสอบออนไลน์ผ่านระบบ Blackboard นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้สอนเนี่ยกำลังระดมความคิดแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารูปแบบการสอบที่เป็นออนไลน์จะเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับการจัดสอบปฏิบัติการนะครับก็คิดเป็นร้อยละสิบสามคะแนนทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกับการสอบแบบบรรยายนะครับเดี๋ยวจะนิสิตจะต้องทำการสอบ ออนไลน์นะครับผ่านระบบ Blackboard นะครับแต่ว่ารายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบอีกทีนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของ Office Hour นะครับ ขอให้นิสิตเนี่ยใช้ช่องทางออนไลน์นะครับเป็นหลักนะครับให้ติดต่อผู้สอนเนี่ยผ่านอีเมลนะครับระบบ Blackboard หรือว่า ไลน์ นะครับ อีเมลเนี่ยได้ list มาอยู่ให้ตรงนี้แล้วนะครับของทุกตอนเรียนนะครับก็ ขอให้ติดต่อนะครับเมื่อนิสิตมีคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเรียนการจัดการเรียนการสอนเนื้อหารายวิชาที่ไม่เข้าใจหรืออะไรก็ตามเนี่ยขอให้ติดต่อผู้สอน นะครับโดยเร็วที่สุดนะครับหากนิสิตมีปัญหานะครับ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ communication ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับถ้านิสิตเนี่ยมีปัญหาใดๆให้รีบติดต่อโดยด่วนนะครับ สำหรับ อีก หน้าหนึ่งนะครับตรง ท้ายประกาศเนี่ยเราก็จะมีแผนการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนิสิตนะครับขอให้นิสิตเนี่ยดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมค้างไว้ที่หน้าจอนี้เนี่ยเพราะว่าให้นิสิตดูนิดนึงว่า ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนมากนะครับนิสิตบางคนก็มีความจำเป็นต้องขาดเรียนเนื่องจากว่าสถานการณ์เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เรา สิ่งที่ผู้สอนได้ประชุมกันนะครับแล้วก็คาดหวังที่จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้นิสิตก็คือว่าหนึ่งนะครับภายในวันศุกร์ที่ยี่สิบมีนาคมนะครับเราจะทำการปล่อยคลิปแรกนะครับ ผ่านระบบ Blackboard นะครับซึ่งก็จะเป็นคลิปการทบทวนแนวคิดพื้นฐานทางสถิตินะครับแล้วก็ช่วงความเชื่อมั่นนะครับคือตอนนี้เนี่ย เนื่องด้วยว่าสัปดาห์นี้เราต้องงดการเรียนการสอนนะครับทำให้บางตอนเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มเรียนเรื่องช่วงความเชื่อมั่นเลยด้วยซ้ำนะครับเพื่อให้การเรียน รายวิชานี้เป็นไปอย่าง ราบรื่นนะครับเราก็จะทำการทบทวนสิ่งที่นิสิตเรียนครึ่งหลังตั้งแต่วันแรกนะครับจนถึงเรื่องช่วงความเชื่อมั่นไว้ให้นะครับ เพื่อเพื่อให้เป็นพื้นฐานของนิสิตในการเรียนคลิปต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ย คลิปสอนออนไลน์เนี่ยนะครับให้นิสิตพยายามดูเป็นลำดับตามที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับคือพูดง่ายๆก็คือให้ดูเป็นลำดับตามที่จะปล่อยคลิปลงไปใน Blackboard นะครับคลิปแรกที่จะปล่อยก็คือภายในวันศุกร์ที่ยี่สิบก็คือศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับจะปล่อยคลิปแนวคิดพื้นฐานทางสถิตินะครับเพื่อจะพูดความแตกต่างของตัวอย่างและประชากรนะครับจะพูดถึงการแจกแจงของ x bar นะครับจะพูดถึง central limit theorem นะครับและหลังจากนั้นก็จะพูดถึงการหาค่าความน่าจะเป็นนะครับ ของ x bar นะครับแล้วก็พูดถึงช่วงความเชื่อมั่นนะครับ ว่าให้แนวคิดพื้นฐานว่าคืออะไรนะครับแล้วก็พูดถึงช่วงความเชื่อมั่นของ mu นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยของประชากรนะครับนั่นเองนะครับก็ตรงนี้เนี่ยบาง section จะได้เรียนครบแล้วนะครับจากอาจารย์ผู้สอนของ section ตัวเองบาง section ก็อาจจะยังเรียนไม่ครบนะครับก็ขอให้มาดูตรงนี้เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันก่อนที่จะเริ่มการเรียนการสอนคลิปออนไลน์ต่อไปนะครับหลังจากนั้นนิสิตดูเลยนะครับนี่คือสารบัญของการปล่อยคลิปของรายวิชาเรานะครับ โดยทั่วไปแล้วทุกวันอังคารและวันศุกร์เราก็จะมีการปล่อยคลิปลงไปใน Blackboard นะครับเพื่อให้นิสิตดูเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกก็จะเป็นการทดสอบสมมติฐานนะครับการแจกแจงผลต่างค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะครับ การแจกแจงของค่าเฉลี่ยผลต่างของตัวอย่างนะครับการแจก ในวันอังคารที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับตรงนี้ก็อาจารย์ดำรงนะครับ ก็จะมา สอนเรานะครับในเรื่องของหัวข้อ สามหัวข้อนี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไว้ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแจกแจงความแปรปรวนตัวอย่างอัตราส่วนความแปรปรวนตัวอย่างนะครับแล้วก็การแจกแจงสัดส่วนความชันของประชากรตรงนี้ก็จะเป็นผมเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาวันศุกร์ที่สามเมษายนก็จะมีการปล่อยคลิปนะครับการใช้โปรแกรม Instat เพื่อหาช่วงความเชื่อมั่นและการทดสอบสมมติฐานของทุกพารามิเตอร์นะครับ ในส่วนของคลิปที่เราจะปล่อยแล้วมีที่ผมไฮไลท์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีดอกจันอยู่ข้างหลังเนี่ยตรงนี้ความหมายก็คือว่าจะเป็นคลิปของการสอนปฏิบัติการนะครับ ก็คือว่าเราจะจำลองนะครับ lab ขึ้นมาแต่เป็น lab ออนไลน์นะครับนิสิตก็จะต้อง ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติเนี่ยเรียนไปด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นเรื่องความผิดพลาดประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองการกำหนดขนาดตัวอย่างนะครับก็จะเป็นอาจารย์ทิพวรรณนะครับ ที่จะมาให้ความรู้นิสิตตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการใช้โปรแกรม Instat สำหรับการถดถอยเชิงเส้นและสหสัมพันธ์แล้วก็การวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับในส่วนของสองคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนที่เป็นปฏิบัติการนะครับเหมือนกับตอนวันที่ศุกร์เมษายนวันที่วันศุกร์ที่สามเมษายนนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบความเหมาะสมของการแจกแจงและความเป็นอิสระต่อกันโดยรศ.ทิพวรรณนะครับ รวมๆนี่ก็คือเวลานิสิตดูคลิปเนี่ย คลิปก็จะถูกโพสต์เป็นลำดับอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้นิสิตเนี่ยพยายามดูคลิปให้ได้ตามไทม์ไลน์นี้นะครับ เพราะว่าการจัดสอบของเราที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะจัดสอบน่าจะเป็นประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ จัดสอบออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้านิสิตไม่ดูคลิปไล่มาเรื่อยๆเนี่ยไปดูรวดเดียวตอนจบเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดู blackboard อีกนิดนึงนะครับ ตอนที่เราจะแยกย้ายกันไปในวันนี้นะครับ ตรง blackboard ตรงนี้นะครับนิสิตก็จะมีประมวลรายวิชาให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้านิสิตยังไม่มีโปรแกรม Instat ในเครื่องนะครับ อันนี้ที่พูดให้ฟังก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมที่เราจะใช้ในครึ่งหลังเนี่ยเป็นโปรแกรม Instat นะครับ คือโปรแกรมทางสำเร็จรูปทางสถิติเนี่ยมีให้ใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ในชีวิตจริงนิสิตสามารถใช้ เอส พี เอส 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 R Python Minitab นะครับ Instat มีหลายโปรแกรมมากบนโลกนี้นะครับที่นิสิตสามารถใช้ได้ แต่สำหรับในคลาสเรานะครับ ตอนนี้เราจะใช้โปรแกรม Instat นะครับ นิสิตที่ ยังไม่มีโปรแกรม Instat นะครับ ขอให้ไปที่ลิงก์นี้นะครับ ที่ Dropbox นะครับ ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ หลังจากนิสิตคลิกปุ๊บนะครับ จะลิงก์ไปที่ Dropbox นะครับ และนิสิตสามารถโหลดไฟล์นี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไป install หรือว่าลงในเครื่องของนิสิตได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่า Instat เนี่ยจะใช้ได้กับ ระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ใช้ Mac MacBook หรือ ระบบปฏิบัติการ โอ เอส อยู่นะครับ ก็ ตรงนี้ต้องรบกวนขอให้นิสิตติดต่อผู้สอนนิดนึงนะครับ เราจะได้หาทางแก้ไขให้กับนิสิตนะครับว่าจะ ทำอย่างไรต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้านิสิตใช้ Windows อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ไม่มีปัญหาในการลงโปรแกรม Instat แน่นอนนะครับ และขอให้นิสิตดูตรงนี้นิดนึงนะครับ online class ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะมาโพสต์คลิปกันนะครับ ก็คือว่าอาจารย์จะโพสต์ คลิปการเรียนการสอนที่ online class ตรงนี้นะครับ หลังจากที่โพสต์คลิปลงไปแล้ว นิสิตก็จะ มาติดตามดูได้ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ แล้วก็มีตารางสถิติให้นิสิตนะครับ เรียบร้อยที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำการเรียนการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับของรายวิชานี้นะครับ ถ้านิสิตมีคำถามใดๆนะครับ ขอให้ติดต่อผู้สอนโดยด่วนนะครับ เรามีความยินดีนะครับ ที่จะ บริการนิสิตเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้นิสิตเนี่ยไม่ต้อง ขวยเขินหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือไม่ต้องอายใดทั้งสิ้นในการที่จะติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนนะครับ อย่างที่บอกว่า communication เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ขอให้นิสิตเนี่ยมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่า การเรียนสถิติในครึ่งหลังเนี่ยเป็นวิชาที่ มีประโยชน์จริงๆนะครับที่นิสิตเนี่ย หลายๆภาคหลายๆภาคเนี่ยหลังจากที่ไปทำแลบเนี่ยนิสิตจะได้เห็นว่านิสิตจะได้เจอคำศัพท์ช่วงความเชื่อมั่นสมมติฐานการทดสอบสมมติฐาน p-value เนี่ยขึ้นมาบ่อยมากนะครับไม่ว่าที่จะไปอ่าน paper ทำแลบอะไรก็ตามคำพวกนี้จะโผล่มาบ่อยมากนะครับแล้วมันจะมีประโยชน์กับนิสิตในอนาคตมากนะครับวันนี้ก็คลิปน่าจะยาวในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอหยุดคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ